ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ค่ะ เก่าเดิมๆเลยค่ะ ค่ะ ฝักก็ฝักเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ เฉพาะใบก็หกนิ้วค่ะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ด้ามและกั่นแห้งนะคะ ลายน่องสิงค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามค่ะ สมบูรณ์มากเลยค่ะ เหล็กเก่าเดิมๆเลยนะคะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด ค่ะ ศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ